เอาสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บาบรไทยซิ่งนะครับ กราบสวัสดีงามๆไปยังเพจบาบรไทยเงินล้านครับคลิปนี้พามาอยู่กับพ่อใหญ่กวักรถด่วนคือเก่า นี่ครับเมสซี่เฟอร์กูสันซีเจ็ดศูนย์แปด แปดสิบห้าแรงม้าเทอร์โบสี่สูบเลี้ยงเสียงหวานครับ เบิ่งบันถ่ายการไถเข้าโค้งของเราครับ สูตรใหม่ ใช้ไรกว่าเดิม นี่ว่ามันลอตเตอรี่เนาะ อ้าวเข้าโค้งสุดตลาด ไถว่างขาดครับไถน้ำหุดซื่อๆนะครับผม บ่ท่านวันเขาวันน้ำนะครับไถเฉยๆแต่ว่าลงขาดให้พร้อมนะครับ เพิ่มความเนียนความเซ็กซี่ให้ ไถสิบไร่ แล้วก็ พื้นที่ งานหนึ่ง ความสูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเซน เหมาสิบใบเท่าครับ เมื่อวานคูณทีแล้วเรียบร้อย มื้อนี้ไถ เฮ้ยผ่านใบจักใบ เอ็ม ซี นิ้วครับ อ้าวหลบคมเล็กน้อยพ่อเว้ย ก็ไถเกียร์สามนะครับ คัดท้ายว่ามี หลายท่านสอบถามมาว่าบ่มีคัดท้ายอ่ะ มันแลน ดีบ่นะครับ มันก็แลนดีอยู่ครับนะครับผม มันก็จะคุ้มเขาเรียกว่าคุ้มความลึกความตื้นนะ มันจะว่านของโทษลงสุดบ่ได้นะครับครับ สุดนั่นคือไถตั้งบ้องเลยเนี่ย อันนั้นได้อยู่แบบว่าเหียนลงตั้งบ้องไปเลยนะ แบบนั้นคุ้มความลึกก็ นิ่ง รถต้นหลุมมันก็บ่ดีบ่นี่นะมันก็อยู่ปกติของมัน แต่ว่าถ้ามีคัดท้ายมันก็จะเวลาเฮาสปริงมันก็จะอยู่ทำงานไว้เวลารถมันโตนหลุมมันก็จะผานมันก็จะกระเด้งกระดอนกะคัดท้ายมันจะเป็นตัวโยมเยาะๆผานความนิ่งของผานก็จะอยู่ ประมาณว่าเกือบปกตินะ มันจะบ่โยมยับยับ แต่ว่าว่าผมรถใหญ่ๆอย่างสิบ่มีผลครับ ไถตั้งบ้องมันมัมคือเรา อ้าวอีพ่อเราลบคม ลงหางปั๊บ นี่ เลี้ยวโค้งสุดตลาด โอ้ยแบบหม่ำ นี่ เขาโค้งสุดตลาด ห่วยเข้าโค้งกันเลยเด้ครับ รถใหญ่ๆ